เลขานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดยะ
แยกแกนได้หมดนี้นะ ยิง แล่นมาที่แบบ สองสองโอ้ยเลย ไหลเลยไหลเลย
ลูกบอลออกแล้วนะครับ กำลังเตะไป ส่งไป โดน เตะแล้วนะครับ เริ่มเตะ
หายเจ็บหรือยัง ไหนพ่อดูดิหันมาดูดิมันแดงๆหรือเปล่า โอ้ยล้มเหรอ น้องเอาหน้าลงเหรอ
ใช่ ทีแรกล้มแล้วใช่ไหมหน้ายังไม่ลงแล้วน้องก็หน้าลง ออกแล้วนะ
เผื่อมันหลุดออกมันจะแตกนะ
บอลไปแล้ว เขากำลังไปเก็บนะครับ วิ่งไปแล้ว เตะมาแล้วครับแย่งกันแย่งกัน อาจุถ่ายหลายอันแล้ว
พอแล้ว
ใส่
ไปเล่นเกมเลย พอพี่โทรมาตามเลยเมื่อกี้เดี๋ยวบอลจบค่อยกลับนะ อีก6 นาที